เดี๋ยวไปตามดูทุเรียนครับงามกว่าเขาเลยละ
อ้าว
แล้วผมใส่แหนแดงไว้เขียวดีจัง
เออ เออ คุยเรื่องไหนแดงด้วยก็ได้
ครับ
หยอดด้วยใส่ไหนแดง
ครับ นี่ก็ทุเรียนนะครับ เราก็เริ่มปลูก มา กี่เดือนแล้วนะ
8 เดือน
8 เดือน 8 เดือนนะครับ8 เดือนแล้ว ปลูกพร้อมกล้วยนี่แหละครับ ก็สมบูรณ์ครับเราใช้ RD 251ดูแลแล้วก็อันนี้เราทำการ ใส่แหนแดงครับที่เราทำการเลี้ยงไว้เอาแหนแดงมาใส่รอบโคนต้นนะครับ แล้วก็ ผลที่ได้รับตอบมาก็นี่ตอบรับมาก็ ใบเขาจะเขียวสวยครับ เหมือนเขาสมบูรณ์นะครับเขา ที่โดนแดดมาเขาเหมือนไม่เป็นอะไรนะครับที่ทำการใส่แหนแดงไว้แล้วก็อาดีหยอดที่โคนไว้นะครับ เขาก็สมบูรณ์ดีงาม เราเห็นความแตกต่างเลยครับ ว่าเอ๊ะแดดก็ร้อนจัง ทำไมอยู่ได้อะไรเงี้ยเขาก็มีคนมาดูเหมือนกันนะ มาชมที่สวนเหมือนกันว่า แดดร้อนก็ยังรอดเนาะ ยังปลูกรอดได้อะไรเงี้ย คนที่ไม่กล้าปลูกเขาก็เริ่มคิดจะปลูกแล้วครับตอนนี้ เพราะเขาเห็นเราทำได้ ครับตอนนี้ มืดฟ้ามัวดินมันแล้วครับฝนก็จะตกแล้วครับ <laughs> แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว
สอบถามได้
สนใจ ยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับใน RD 251ของดร.กรเข้าพิมพ์เข้าในแอดไลน์ได้เลยนะครับ ดร.กรสุขเกษมก็จะขึ้นเลยครับมีข้อมูลครบครับ สนใจอะไรก็ ลองทักมาดูครับ เรายินดีให้ความ รู้และรับปรึกษาใครจะทำสวนทำอะไรดร.กรยินดีแนะนำให้ความรู้นะครับ ปรึกษาได้ครับ
เนี่ย สารสีเขียวเห็นไหม
ครับ
ตูน
ครับ นั่นนะผม ลองเอานั้นมาปล่อยที่ ดร.บอกว่าไปเอาอะไรนะผักกระเฉดอะ น่างามดีจังที่ผมลงไว้ อ้าวมันดีได้ผลแล้วอยู่สวนแกไม่งามอะ ออกมาสวน เอามาใส่นี่ไว้พ่นอดีเลยนะ งามเขียวจังเลย นู่นน่ะ ผมย้ายมาทางนี้ หน่อยนึง นู่นน่ะเขียวที่บ้านแก่งครับอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่คือ ฝรั่งที่เราทำการปลูกไว้นะครับ โดยใช้ RD 2551 เป็นอาหารเสริมครับ พ่นทางใบแล้วก็หยอดที่โคนด้วยครับ นี่ก็ปลูกได้ประมาณ3 เดือนแล้วครับ3 เดือนก็โตขนาดนี้นะครับ เริ่มละ ไอ้ที่ออกลูกที่ห่อได้ก็มีแล้วครับ อันนี้ฝรั่งแค่3 เดือนนะครับ ดูลำต้นที่ครับสมบูรณ์ครับ โตใบสวยงามครับ มัน ใหญ่เขียว สมบูรณ์ครับ เราใช้ RD ดูแลครับ เป็นสารอาหารเสริม ช่วยให้ พืชผลไม้ สวยงามครับ เจริญเติบโตไวครับ
ตอนได้ยังเนี่ย
ก็ อันนี้ เราจะ ไว้สักอีกสักเดือน2 เดือนก่อนครับ เราถึงจะตอนข้อกิ่งมันยังเล็กอยู่นะครับ ถ้าอีกสักเดือนจะโตดีแล้วก็ กิ่งล่างเราก็อย่างนี้เราก็จะใช้ได้ครับตอน เริ่มละให้มันโตกว่านี้สักหน่อยครับ
ใบใหญ่ดีไหม ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวดีไหม
ครับ ใบสมบูรณ์ครับ
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเนาะ
ไม่ใช้ครับ
ยากำจัดเชื้อราก็ไม่ใช้
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงกำจัดเชื้อราอะไรดังนั้นครับ ไม่มีสารแมลงใดๆครับ ฝรั่งสวนดร.กร ทาน ปลอดภัยครับ กัดกินกวบกวบได้เลยครับไม่ต้องกลัวสารอะไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้สารเคมีอะไรครับ เราใช้แต่ RD 2551ครับ
ไม่มีพวกแมลงรบกวนเลยเนาะ
ครับไม่มีครับ
ผ่านละ
ปลอดภัยสำหรับ ผู้บริโภคครับ
มีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวเร็วๆนี้เลยเนาะ
ครับ มีต้นนู้น ออกลูกแล้วห่อไว้ 4-5 ลูกแล้วครับ ห่อไว้ทดลองดูว่า จะกินรสชาติเป็นยังไงครับอันนี้คือ หงเป่าสือ
ครับ
ไส้แดงครับอันนี้พันธุ์ไส้แดงครับ เราจะขยายพันธุ์เพิ่มครับถ้าใครสนใจก็ ทักมาติดต่อมาได้ครับของดร.กร สุขเกษมครับ
บอกเบอร์โทร เลยก็ได้คนสนใจสอบถามอ่ะ
ครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับ 0613052115 ครับ ใครที่ทำสวนอยู่อยาก ทดลองไปใช้ดูว่า เห็นความแตกต่างดีไหมเลยอยากทดลองให้ไปใช้ดูครับชาวสวนเกษตรครับ อย่ามันเป็นสารอาหารเสริมครับใช้ได้ทุกอย่างครับทุกพืชผลไม้ผักสวนครัวอะไรปลูกพริกปลูกมะเขือถั่วฝักยาวแตงกวาอะไรได้หมดครับ
อืม ครอบคลุมหมดเลย
ครับครอบคลุมหมดเลยครับ ใครใช้แล้วก็ จะติดใจนะครับเพราะเราลงทุนน้อยครับ ประหยัดครับ เราซื้อขวดนึงเนี่ยเราใช้อย่างเราปลูกไว้เนี่ยใช้เป็นปียังไม่หมดเลยครับ ใช้นิดเดียวเองครับ กล้องสะพายหลังเราก็ใช้แค่5 ซีซีเองครับพ่น แล้วก็
จะหยอดโคนก็ได้
ใช้หยอดโคนก็ได้ครับ หยอดโคนแล้วก็ น้ำ2ส่วน อาดีส่วนหนึ่ง ก็ใช้หยอดโคนได้ครับ
ปรับเป็น1:5แล้วทู
เป็น1:5แล้วครับ
ใช่
อ๋อ
จะได้ ต้นละซีซีไง
ครับ
ขวดนึงจะได้500ต้น
1:5ก็ได้ครับแต่ที่ผมใช้ หยอด ทุเรียนด้วยฝรั่งด้วยผมใช้เข้มข้นหน่อย นี่ก็สวนกล้วยของดร.กรนะครับเริ่มได้ผลผลิตแล้วครับเริ่มออกผลผลิตแล้วครับ เราก็ปลูก พร้อมๆกันกับ ทุเรียนนะครับ เอาเป็น คือ เราสับบ่างทุเรียนไว้ ให้ทุเรียนได้ร่มบ้าง นี่ก็สมบูรณ์ครับลูกโต แล้วก็ ดูว่าจะสวยจังนะลูกมันสมบูรณ์ครับ เราใช้อาดี พ่นแล้วก็หยอดโคนเหมือนกันครับ เราก็หยอดทุก21 วันเรามาหยอดทิ้งที่โคนนะครับ ทางใบแล้วก็ใช้โดรนบินพ่นครับ ทุก5 วันเนาะที่เข้ามาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ ดูปีเขาก็จะสวยสมบูรณ์ครับ จะให้ลูก สมบูรณ์ดีครับ รู้สึกว่าจะออก3 ต้นแล้วครับตอนนี้ได้ผลผลิต3 ต้นแล้ว เดี๋ยวทยอยออกครับเดี๋ยวต้นนั้นก็จะออกอีกแล้วครับ เริ่มออก
ไม่เพียงแต่พืชเนาะ
ครับ
ในน้ำก็มี
ในน้ำก็มีสิ่ง ที่
แพลงก์ต้นพืชเนาะ
แคนต้อนพืชเกิดมีชีวิตให้แสงสีให้สีเขียวขึ้นมาครับ โดยการ ที่ได้รับ จาก RD251 ครับที่โดนพ่นเขาก็จะได้รับทั่วหมดทั้งแปลงนะครับ แปลงนี้ก็ จะสมบูรณ์ไป ในทางแร่ธาตุอาหาร สารอาหารเสริม RD ก็จะครอบคลุมแปลงนี้หมดครับที่พ่น ทุก5 วันครับเข้ามาพ่น
ดินดีน้ำไม่เน่าเนาะ
ครับน้ำไม่เน่าไม่เหม็นครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามีปลาเข้ามาอยู่ก็ เขาก็เหมือนกับเขาไม่เป็นไรนะ ถ้าไปอยู่อย่างกลางนาอะไรงี้เหมือนเขาจะนอกน้ำนะ แต่อยู่อย่างนี้เขาไม่เป็นไรเห็นเขา ก็ปลาวิ่งทั่วคลองหมดแล้วครับ